ขั้นตอนของการวิจัยเชิงคุณภาพค่ะ ขั้นตอนของการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยจะแตกต่างกับขั้นตอนของการวิจัยเชิงปริมาณอยู่หลายประการด้วยกันนะ ประการแรกค่ะ ในการวิจัยเชิงคุณภาพมักจะไม่มีการตั้งสมมติฐานเอาไว้ล่วงหน้า ขั้นตอนการตั้งสมมติฐานจึงไม่มีนะคะ อันที่สองค่ะ ขั้นตอนของการวิจัยเชิงคุณภาพไม่ได้แยกออกจากกันอย่างชัดเจน เหมือนขั้นตอนของการวิจัยเชิงปริมาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูล การบันทึกข้อมูล แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูล ขั้นตอนของการวิจัยเชิงคุณภาพมีลักษณะเป็นวัฏจักร นั่นคือการหมุนเวียนไปตามขั้นตอนจนครบวงจร คุณเห็นในภาพไหมนี่เลย เป็นขั้นตอนของการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ จะเริ่มต้นเห็นไหมคะ คุณคุณเห็นนะ ว่าจะเป็นในลักษณะของการกำหนดเรื่องของการวิจัยสัมพันธ์กับอะไร สัมพันธ์กับการเตรียมการรวบรวมข้อมูลค่ะ แล้วต่อเนื่องกับการรวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพ รวมไปถึงสามารถทำกับการบันทึกข้อมูลเชิงคุณภาพไปพร้อมๆกันก็ได้ หรือจะทำเดี่ยวก็ได้ แต่สามารถทำควบคู่กันได้ แต่ว่าถ้าเป็นเชิงปริมาณไม่ได้ คุณจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเป็นลำดับ แต่ของเชิงคุณภาพเห็นไหมคะ จะสามารถทำร่วมได้ ขณะที่คุณเก็บรวบรวมข้อมูล คุณสามารถบันทึกข้อมูลไปด้วยได้นะคะ รวมไปถึงในส่วนขั้นที่ห้านะคะ สาม สี่ ห้าเนี่ยจะสัมพันธ์กัน จะสามารถทำด้วยกันได้ ก็คือวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพไปด้วยได้เลยนะคะ แสดงว่าขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ แล้วก็ขั้นที่ห้าเนี่ยค่ะคุณก็สามารถที่จะทำไปด้วยกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นเชิงปริมาณนี้ไม่ได้เลยเนาะ นี่คือข้อแตกต่าง แล้วก็พอทำการวิเคราะห์เสร็จในขั้นที่ห้าก็จะไปขั้นที่หกนะคะ เป็นการสรุปการเขียนรายงาน ซึ่งการเขียนรายงานนี้อย่าลืมนะ คุณจะต้องดูสัมพันธ์กับการกำหนดเรื่องการวิจัยด้วย โอ้เขาจะเขียนแบบเป็นว่าเขาจะเป็นวัฏจักรนะ อันนี้คือเชิงคุณภาพ แต่ถ้าเชิงปริมาณไม่เลยต่างคนต่างทำทำไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาเป็นสถิติวิเคราะห์ปุ๊บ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 ไปต่อได้เลยนะคะ ไม่มีการย้อน ไม่เหมือนกับคุณภาพที่เราเห็นเนาะตามรูปนะแล้วจากภาพนี้เหมือนกัน คุณจะสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งไหมว่าเชิงคุณภาพจะมีอยู่หกขั้นตอนใหญ่ๆ ซึ่งสามารถดำเนินการนะคะ หมุนเวียนเป็นวัฏจักร อ่านี่เราเห็นแล้วเนาะ หมุนเวียนเป็นวัฏจักรไปได้เรื่อยๆนะ ตามที่เราเห็นเนาะในรูป จนกว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ของการวิจัย อ่า จนกว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ขั้นตอนใหญ่ๆทั้งหกขั้นนี้อธิบายรายละเอียดได้ดังนี้ค่ะคุณ ในหัวข้อที่หนึ่งการกำหนดเรื่องของการวิจัย การกำหนดเรื่องของการวิจัยนี้เราจะเอาอะไรมาเป็นตัววัดนะ เขาบอกไว้ว่าอะไรนะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้วิจัยกำหนดเรื่องหรือหัวข้อการวิจัย ซึ่งอาจจะเป็นการวิจัยที่ทำขึ้นเพื่อแสวงหาข้อมูลพื้นฐาน อันนำไปสู่การตั้งสมมติฐาน โอ้ กำหนดเรื่องเพื่อนำไปสู่การตั้งสมมติฐานนะหรือเป็นงานวิจัยที่กระทำภายหลังการวิจัยเชิงสำรวจหรือภายหลังการวิจัยเชิงสหสัมพันธ์หรือการวิจัยเชิงทดลองก็ได้การกำหนดเรื่องการวิจัยนี้รวมถึงการกำหนดหน่วยการวิจัยหรือพื้นที่ที่จะทำการศึกษาด้วยนะคะเห็นไหมคะจะมีการครอบคลุมอยู่เยอะแต่ถ้าเป็นเชิงปริมาณล่ะต่างตรงไหนปริมาณนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการมองที่ปัญหาแล้วก็มาแตกย่อยออกมาเป็นเป็นปัญหาย่อยไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะคะขั้นตอนที่สองการเตรียมรวบรวมข้อมูลในขั้นตอนนี้ผู้วิจัยเตรียมการรวบรวมข้อมูลเช่นการเข้าไปเยี่ยมเยียนการลงไปสำรวจพื้นที่ที่จะทำการศึกษาการเตรียมเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมนะคะเช่นสมุดบันทึกเครื่องบันทึกเสียงเครื่องถ่ายรูปอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะคะปัจจุบันก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ไปได้เราไม่ควรใช้นะคะตัวนี้จะแนะนำอย่างหนึ่งว่าเวลานิสิตหรือว่าเวลาคุณไปไปเก็บข้อมูลจริงๆอ่ะคุณไม่น่าจะมีเครื่องเดียวอ่ะคุณควรมีจะมีสำสำรองไว้สักสองเครื่องสามเครื่องนะคะประมาณนั้นหรือว่าเวลามุมถ่ายรูปเหมือนกันคุณอย่าไปคนเดียวแล้วก็ใช้กล้องเดียวถ้าเป็นไม่ได้ก็ประมาณสักสามจุดกันพลาดแล้วก็ก็จะมีมุมที่แบบว่าแตกต่างออกไปต่างคนต่างทำต่างคนต่างอัดต่างคนต่างทำเนี่ยเวลาออกมาปั๊บเนี่ยนะคะคุณจะมีผู้ช่วยหรือว่าก็ก็จะได้ผลงานที่ดีนะมันจะมีออกมาแตกต่างกันเพราะว่าจากประสบการณ์ของนิสิตที่เรียนกับครูเนี่ยเขาก็จะพูดไว้ประมาณนี้ว่าเออทำออกมาแล้วอย่างเงี้ยตามแนะนำใช่ปะผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะคะอ่ะคุณก็เอาไปใช้ได้นะการเตรียมข้อมูลตรงนี้นะคะสามารถที่จะทำอะไรได้อีกนะคะอุปกรณ์อื่นๆคุณจะต้องดูนะคะแล้วก็มีการเรียนรู้ก่อนที่คุณจะลงพื้นที่จริงอ่ะก่อนที่คุณจะเก็บจริงคุณต้องลองใช้ดูว่ามันใช้แบบไหนถูกไหมลองลองทดสอบให้คุ้นเคยดูแล้วเวลาลงพื้นที่จริงอ่ะไปเก็บข้อมูลมันไปเก็บข้อมูลจากแหล่งข้อมูลสำคัญเนี่ยมันจะได้ไม่พลาดเพราะว่าคุณไปครั้งหนึ่งก็จะเก็บได้แค่จำนวนน้อยใช่ไหมแค่รายสองรายแล้วก็เวลาไปถามซ้ำอีกเนี่ยข้อมูลจะไม่เหมือนเดิมนะเพราะว่าเวลามันเปลี่ยนไงดังนั้นข้อมูลที่คุณได้ในปัจจุบันโอ้สำคัญมากๆเลยสำคัญยิ่งๆเลยคุณต้องเก็บไว้ให้ดีอย่าลืมถ้าไปก็คือมีผู้ช่วยไปด้วยก็คือเก็บข้อมูลจดบันทึกสักประมาณสามนะคะหนึ่ง สอง สามถ่ายรูปก็หนึ่ง สอง สามอัดเสียงก็หนึ่ง สอง สามเก็บสำรองไว้โอเคไหมคะ